สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊กำลังเดินไปทำงานนะ ระหว่างทาง เดินไปทำงานจ้ะ เจอรถ โมบายนะ เป็นรถเล็กๆ ต่อมาจากรถ รถเก๋งจ้ะ เป็นแวนนะจ๊ะ บริการ อาบน้ำหมา ตัดขนและดูแลน้องหมานะจ๊ะ นี่จ้า ตอนนี้คุณลุงกำลังตัดขนหมาน้องหมาอยู่นะจ๊ะ ดูสิ น่ารักมากเลยจ้า เป็นบริการถึงที่เลยนะจ๊ะ โดยคุณไม่ต้องไปถึงร้านเลยจ้ะ มีบริการตัดขนและอาบน้ำดูแล ซึ่งเจ้าของจะไว้ไว้ใจได้เลยจ้ะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะจ๊ะ คุณลุงก็น่ารักมากเลย เจ๊ขอถ่ายเขาบอกว่าโอเค โอเค ดูสิ น้องหมายืนให้ตัดอย่างดีมีความสุขมากเลยจ้ะ นี่เป็นบริการหนึ่งนะ ในเมือง Cairns Australia จ้า แถวที่เจ๊อยู่ น่ารักจ้า
Here we go. There we go.
จ้า สวัสดีนะจ๊ะ ทุกๆคนสวัสดีจ้า